สวัสดีค่ะ ตามสัญญานะคะก็มาดูกัน ครูได้โพสต์ไปแล้วนะคะสำหรับไม้มงคลที่ขายดีนะคะ ไม้มงคลข้างบ้าน ไม้มงคลขายดี ไม้มงคลที่มียอดขายตลอดทั้งปีนะคะ ก็จะมีครูจะสอนให้ 10 ไม้มงคลด้วยกันนะคะ ชนิดแรกในวันนี้ก็จะเป็นกวักมรกตไม่ว่าเมื่อไหร่นะคะ กวักมรกตก็จะยอดนิยม ยอดฮิตนะคะ เป็นไม้เสี่ยงทายในเรื่องของโชคลาภและตัวเลขนะคะสำหรับในเรื่องของกวักมรกตเป็นไม้มงคลอมตะนะคะ ก็ตลอดกาลไม่ว่าเมื่อไหร่นะคะ ความต้องการของกวักมรกตนะคะ ก็จะมีความต้องการที่เพิ่มขึ้นนะคะ ยุคแรกๆเลยก็จะมีกวักสีเขียวนะคะ ระยะหลังจะมีกวักดำกวักด่าง กวักชมพู ออกมาเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็ ความเชื่อก็เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของกวักมรกต นะคะกวักมรกตสามารถเสี่ยงทายผู้ที่ชอบในเรื่องของโชคลาภและตัวเลขนะคะ ก็จะมีวิธีการในการขอความโชคดีจากกวักมรกตนะคะอย่างต้นที่เห็นนี้ก็จะอยู่หน้าบ้านนะคะ ริมรั้วบ้านข้างบ้านตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นกวักเขียวเนาะก็จะเป็นไม้ข้างบ้านที่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้นะคะ ก็กวักตัวนี้ เป็นกวักเขียวนะคะท่านใดที่มีกวักมรกตอยู่นะคะ จะเป็นกระถางเล็กกระถางน้อยกระถางกลางกระถางใหญ่นะคะ ลองไปดูซิว่าข้างบ้านของเรามีไหมนะคะ กวักมรกตวันนี้เรามาดูถึงเรื่องความเชื่อกันนะคะ ความเชื่อก็เป็นไม้เสี่ยงทายโชคลาภและตัวเลขนะคะ วิธีการขอความโชคดีทำได้หลายวิธีนะคะ ก็จะมีทั้งพระคาถา ที่สวดกำกับบ้านนะคะ แล้วก็จะมีวิธีการนะคะในการขอก็จะมี ถ้าเรานับใน1ก้าน1กิ่ง มี 19 21 25 ใบนะคะ ก็นับขึ้นไปทีละคู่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 นะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 19นะคะ19 ใบ 21 ใบ 25 ใบนะคะก็ส่วนใหญ่จะใช้วิธีการนี้นะคะ แล้วก็ใช้ แป้ง นะคะมาเทใส่มือแล้วก็ไปลูบที่ใบนะคะ เลือกใบที่มีความสมบูรณ์นะคะ แล้วใช้แป้งลูบที่ใบนะคะ ตัวนี้ก็จะเกิดเป็นตัวเลขให้เราได้เห็นนะคะ เดี๋ยวครูเด็ดมาให้สักใบหนึ่งเนาะ ตรงนี้เป็นข้างบ้านครูนะคะก็จะเป็น ปลูกเอาไว้ข้างบ้านแบบนี้แหละครูก็เริ่มต้นจาก ไม้ข้างบ้านนะคะไม้ข้างบ้านแล้วขยับนะคะขยับ เป็นไม้ที่เราขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆสร้างรายได้ให้เราตลอดทั้งปีนะคะเพราะว่าตัวนี้เขา ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่กวักมรกต นะคะใช้ใบที่สมบูรณ์นะคะเสร็จแล้วเราใช้แป้งลูบ นะคะใช้แป้งลูบที่หลังใบ ตัวนี้คือวิธีการขอความโชคดีนะคะเพราะว่าตรงเส้นใยหลังใบนะคะ เขาจะเป็นเส้นที่ชัดเจนถ้าเราใช้แป้งมาลูบที่หลังใบตรงนี้จะเห็นเป็นตัวเลขนะคะจะเห็นเป็นตัวเลขใครมี ดวงดีใครมีความโชคดีก็จะเห็นเป็นเลขขึ้นมาตัวนี้คือ วิธีการขอความโชคดีนะคะวันนี้ดูเรื่องความเชื่อวิธีการขอความโชคดีนะคะก็ใช้ กิ่งที่มีความสมบูรณ์ 19 ใบ 21 ใบ 25 ใบใช้ได้นะคะเดี๋ยวครูจะกลับหน้ากล้องให้ดูใกล้ๆนะคะว่ากิ่งที่มีความสมบูรณ์เป็นอย่างไรนะคะ เป็น เดย์ที่2นะคะก็จะไลฟ์เรื่อง ต้นไม้ชนิดที่1คือต้นกวักมรกตเป็นต้นไม้ที่ข้างบ้านแต่สามารถสร้างรายได้นะคะแล้วก็สร้าง ยอดขายให้ครูนะคะแล้วก็ ในระยะเวลาที่ผ่านมาตลอดระยะเวลานี้กวักมรกตเป็น ที่นิยมนะคะเป็นต้นไม้ยอดนิยมต่อเนื่องตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะคะ เพียงแต่ว่าในระยะหลังก็จะมี กวักด่างกวักดำเพิ่มขึ้นมานะคะเดี๋ยวครูกลับหน้ากล้องให้ดูนะคะว่า กิ่ง 21 ใบ 19 ใบ 25 ใบเขาจะมีความสมบูรณ์แบบไหนนะคะ เดี๋ยวกลับให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านที่มาชมย้อนหลัง ด้วยนะคะ เดี๋ยวครูกลับให้ดู ตรงนี้นะคะ อันนี้แหละก็คือไม้ข้างบ้าน มืดนิดนึงนะคะเพราะว่ามันมืดเนาะ ไม้ข้างบ้าน แล้วก็นำมาสร้างรายได้ให้เรานะคะเริ่มจากข้างบ้านก่อนนะคะเป็นชนิดแรกในวันนี้คือกวักมรกตนะคะก็เป็นต้นไม้มงคลยอดนิยมยอดฮิตเสมอมานะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็มืดพอดีเลยนะคะมืดพอดีท่านที่จะสร้างอาชีพทางด้านนี้นะคะท่านที่จะสร้างอาชีพทาง ด้านไม้มงคลนะคะก็ เริ่มต้นกันที่กวักมรกตเดี๋ยวไลฟ์ถัดไปเรามาดูถึงเรื่อง พระคาถาเนาะเพราะว่าขอกันมาเยอะเหลือเกินพระคาถาที่จะสวดกำกับว่านชนิดนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องพระคาถานะคะก็วันนี้ได้ความเชื่อ นะคะแล้วก็ดูต้นที่สมบูรณ์มีความสมบูรณ์เราก็ใช้แบบนี้แหละนะคะในการที่จะขอความโชคดีนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ไลฟ์นี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะกับพระคาถาบูชากวักมรกตไม้มงคล เสริมโชคลาภไม้มงคลขายดีไม้มงคลนะคะที่อยู่ข้างบ้านข้างรั้วเราหยิบขึ้นมานะคะแล้วมานำมาสร้างอาชีพมาเสริมรายได้ให้กับครอบครัวได้นะคะ หากใครนะคะได้มาชมย้อนหลังมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเอาไว้นะคะเพราะว่าเพจนี้ก็จะสอนสร้างอาชีพจากต้นไม้มงคลข้างบ้านเรานี่แหละนะคะก็คือไม่ต้องไปลงทุนมากมายนะคะก็ครูเริ่มจากกวักมรกตนะคะของครูต้นใหญ่แต่ถ้าของทุกท่านมีต้นเล็กต้นน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะนำมาสร้างอาชีพได้อย่างไรนะคะเอาละค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะครูก็จะทั้งโพสต์นะคะโพสต์เนื้อหาสาระน่ารู้แล้วก็ทั้งวิดีโอแล้วก็มาไลฟ์แบบนี้ด้วยนะคะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะโชคดีมีสุขทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ